ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี soonthornchai ครับในคลิปนี้จะพามาชมไม้ประดับ มงคลยามค่ำคืนนะครับที่ได้รับการ อนุเคราะห์แบ่งปันมาจากผู้ใหญ่ใจดีครับ ก็คือน้าหน่อยแห่งบ้านไร่วังพยอมนะครับ อันนี้ก็ เป็นลักษณะของ กวักนางพญาใหญ่ครับผม เนี่ย ได้มาครั้งแรกก็คือมีอยู่ถึงห้าใบ แล้วก็มีการหักก็เลยตัดออก เหลือสามใบล่าสุดนี่ฮะโชว์ใบใหม่ออกมาแล้วเนี่ย ก็แยกออกจากไม้ตระกูลกวักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกวัก พระพุทธเจ้าหลวงหรือมหาโชคมหาลาภนะ เพื่อไม่ให้เกิดการกลายนะครับ ว่ากันว่าถ้าเกิด วาง กวักต่างๆไว้ใกล้กับกวักพระพุทธเจ้าหลวง ก็จะเกิดการกลายทำให้ดูยากฮะ เนี่ย ก็เป็นไม้ประดับมงคลตามความเชื่อส่วนบุคคลก็คือเสริม ความเป็นสิริมงคลแล้วก็ มี พุทธคุณด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม ทำมาค้าขึ้น แล้วก็เป็น ไม้ประดับที่ มีหัวอยู่ใต้ดินนะครับพื้นใบส่วนใหญ่เป็นสีเขียว ก็ค่อนข้างจะหายากนะ บางท่านอาจจะพบเจอแต่อาจจะไม่แน่ใจเรื่องของลักษณะ ในคลิปนี้ก็พามาชมลักษณะกันนะ ขอบก็มี โค้งอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ผมก็พยายามวางให้ห่างกันนะฮะ พอถ้ากลายขึ้นมานี่ดูยากเลย ก็มีอยู่เพียงหนึ่งกระถางครับ นะก้านใบเป็นสีเขียวมีหัวอยู่ใต้ดิน หัวเขาก็มีลักษณะคล้ายกับหอมหัวใหญ่นะฮะ เนี่ย ใบใหญ่ยักษ์ สวยงามมาก ก็ยังไม่เจอดอกของเขานะก็มาลุ้นกันอีกสักระยะหนึ่งว่า ดอกจะเป็นอย่างไรสำหรับไม้ประดับมงคล นี่ก็คือ กวักนางพญาใหญ่นะฮะ ก็อยู่บริเวณร่มลำไรนะช่วงนี้ ก็มีฝนตกมา บ้างนะ อยู่ในกระถางพลาสติกสีขาว กระถางสิบนิ้วครับผม ก็เป็นอะไรที่ต้องลุ้นเหมือนกันเพราะว่า มาจาก ต่างจังหวัดเลยนะครับจากน้าหน่อยส่งมาให้ เนี่ย ชมลักษณะกันนะ เพราะอาจจะมีข้อสงสัยสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่ อยากจะสะสมนะครับผมเองก็ได้ความรู้จากน้าหน่อยบ้านไร่วังพยอมที่ ได้แบ่งปัน ได้นำส่งลักษณะ แท้ๆ ที่ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกครับสำหรับกวักนางพญาใหญ่ นะ เนี่ย ไม้ประดับมงคล เสริมสิริมงคลแล้วก็ เป็นไม้ประดับ ด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมนะ และต้องขอย้ำว่าเป็นเรื่องของความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับ ก็เป็นหนึ่งในว่านไทยหรือว่าไม้มงคลไทย ที่มีมาแต่โบราณโบราณนะ ก็ อยากจะเชิญชวนให้ร่วมกันอนุรักษ์เพราะค่อนข้างจะหายากในปัจจุบันนะครับผมเนี่ย ครับ ก็ มารอลุ้นกันอีกทีว่า ดอกของเขานั้นจะเป็นอย่างไรนะ เนี่ย ครับผมสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณในทุก กำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับโชคดีมีชัยพบกันใหม่ ในคลิปหน้าสวัสดีครับ